ใช้ฝอย
อ่าตามที่สัญญาเอาไว้นะครับ วันนี้แม่สุภาพจะมาโชว์ฝีมือการทำเมน
อ่า
ู
แกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะ
อ่าใส่หน่อไม้จ้า
ใส่มานี่นะครับ เริ่มทำแล้ว
อ่า
นี่ผู้ช่วยเชฟใช่ไหมครับ
อยู่
ผู้ช่วยเชฟแนะนำตัวหน่อยแล้วแนะนำตัวหน่อย
ผู้ช่วยเชฟ น้อง แอล อี ดี ค่ะ
น้องแอล
สวัสดีค่ะ
อี ดี ครับทำไมถึงเรียกว่า แอล อี ดี
อ่าลูกสาวลูกสาวลูกสาว
ลูกสาว
ค่ะ อันนี้คือตะกร้าอะไรนะจ๊ะ มีหมดทุกอย่างมีปลาร้าปลาแดกมีพริกมีเกลือมีเครื่องอะไรที่ใส่ทุกอย่างนะจ๊ะเนี่ย
อ่า
ซัมบานเฮาผู้นี้นี่ซัมบานเฮาในขวดปลูกมาเลยนี่
โอ้
เออ
ยิ่งกว่าบ้านอีก
เออนี่
รถตู้ลำนี้
มีหม้อแล้วก็มีตู้เตาแก๊สด้วยมีเตาปิกนิกมีเตาไฟฟ้าด้วยค่ะ
อ่า
เออ มีโคกมีสากด้วย
นี่นะครับ
ห้องนอนก็อยู่นี่จ้า
ห้องอุ้ยทุกอย่างเลยห้องนอนห้องพระ ห้องพระ
<laughs> มีครบทุกอย่างเลยจ้า
แม่อุ๋งอิ๋งเป็นไงบ้างตั้งมาอยู่สี่เดือนห้าเดือนแล้วอุ้ย
อุ๋งอิง ตอนนี้อ่ะอุ๋งอิงก็ตอนนี้กำลังเอ่อ ประมาณสามสี่โมงเย็นน่ะทุกงานเลยจ้ะ แฟนคลับ เอฟ ซี กำลังมาอันนี้คือโคมอยู่ที่หลังฮาน
อืมอืมอืม
เยอะแยะเลยหลานสาวข่อย บ่เอื้อแต่ผู้สิเอามาให้
อืม
มาหอดก็เอาเงินเอาทองเอาเข่าของมาให้สะอึนสะอ่อนจะเป็นวาสนาดีให้
อืม อืม
บุญบารมีหลายน้องอุ๋งอิงอ่ะตอนนี้กำลังมาแรงจ้ะ
อืม จ้ะ
ไปแสดงที่ไหนคนก็เยอะเต็มทุกที่ค่ะ
ดีใจไหมแม่
ดีใจตัวเนาะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดวงมาเคยมีแบบนี้ไหม
ดีใจ บ่บ่เคยมีอ่าอาซุปตาลูกชายข่อยก็เลยเป็นซุปตาไปน้ำกัน
อืม หลายๆคนในวงด้วยเนาะ
ใช่ ก็เลยเป็นดังไปด้วยกันแหม
แม่
เออที่เหลือ
อ่ะอ่ะ
ที่เหลือเถิดเทิง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ทำเลยตามสบายเลย
เออเอาเอาตามสบาย
ตามสบายเลยนะครับ คือคลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่ได้เตรียมนะครับก็คือ
เออ
ผมเดินผ่านมานะครับแล้วก็พอดีเห็นแม่กำลังทำอะไรอยู่แม่
ใส่พริกเลยค่ะลูกไม่ไม่เธอจะต้องตำนะ
แม่ก็แนะนำว่ากำลังทำแกงเห็ดเผาะอยู่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันนะอะไรประมาณนี้นะครับเออ
ตั้งนะเออตำ แม่จะบอกน้อยใส่นะ เอาเอาปลา
คือเพิ่งมาแนะนำตัวแม่สุภาพเมื่อวานนี้นะครับว่าผมเป็นใครนะครับ
เอากระเทียมให้มันเอากระเทียมให้ใส่ใส่กระเทียมก่อน
แม่สุภาพเขาก็ยังไม่เคยเจอหน้าเนาะพอได้รู้จักอะไรหลายๆอย่างก็
เออ
แม่สุภาพเป็นคนที่น่ารักมากๆ
โอ้ยข่อยก็เป็นคนง่ายๆพื้นๆบ้านๆนี่ล่ะ
<laughs>
แม่หาอะไร
เออ ผู้เฒ่าผู้โถ
กระเทียมอยู่นี่นะ
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะ
แม่หาอะไรแม่
แม่จะหาบักพริก
บักพริก
เออบักพริก
นี่นี่นี่
ไหน
ซ่อนความลับนะครับทั้งหมดเลย
<laughs> แม่จะหาบักพริก เดี๋ยว หาก่อนเด้ออย่าฝ่าเด้อ ฝ่าเด้อ ผู้เฒ่า
แม่เชื่อไหม
ฮะ
ผมกับปุ๊กลุกน่ะ
โอ้ย
รุ่นห่างกันปีหนึ่งปุ๊กลุกเป็นน้องปีหนึ่ง
เหรอ
เออ
ว่า
พอดีปุ๊กลุกกำลังทำเอกวยขันห้าผมไปนั่งถ่ายคลิปด้วยไง
เออแต่เจ้าก็ได้ความรู้หลายอย่างตัวนี้
นี่แหละ ได้ได้
ได้ความรู้หลายอย่างนะลูก
เยอะเยอะครับ เดี๋ยวฤดูฤดูกาลหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เพจน้องอุ๋งอิ๋ง
มีถ้วยมีจานมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่
นะครับ กลิ่นเริ่มมาแล้วกลิ่นเอ่อ
โอ้ยยังไม่ได้หรอกยังไม่ได้กินหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ข้างเลยยังไม่ตั้งโต๊ะ
หน่อไม้
ยังไม่ได้ตั้งหม้อเลย อันนี้เราแค่ต้มเฉยๆ
นี่นะฮะ เต็นท์พ่อการชัยก็อยู่นี่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็กำลังอยู่กับพ่อยุทธนะครับ เอฟ ซี ก็มาถ่ายคลิปกันเยอะเลยนะครับมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ
ฝาหม้อ
ตรงนู้นนะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีตอนไลฟ์สดตอนที่ sound check นะครับ ทุกคน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยเนาะนี่ พ่อกรรชัยก็เริ่มแต่งหน้าแล้ว ถ้ามาเล่นกทมพ่อกรรชัยก็จะแต่งหน้าเร็ว เพราะว่าพ่อกรรชัยจะต้องออกฉากแรกตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
สิบเมตรพอ จะได้ดูว่าอะไรมันจะเป็นอะไร
คือไม่เห็น
โอ้ยอยากกินน้ำเฮลบ่อยแต่ว่ามันอันไม่ละบ่อยเวิร์ดพอดี
งดเหรอ ซื้อไหม สั่งไหม
ไม่มีไม่มีเลยอ่ะ
สั่งไหมเอาน้ำเฮลิบอยก็น้ำอะไร
สั่ง สั่งที่ไหนแม่จะกินไม่ใส่โซดา
อ๋ออ๋อ
สั่งมาสักแก้วหน่อยดิลูก
ไม่ไม่เดี๋ยวสั่งขวดมาเลย สั่งเซเว่น
เออเออเออมามา
เดี๋ยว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 สั่งให้
เอาขวดหนึ่งสีแดงนะไม่เอาสีอื่นนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวสั่งน้ำเฮลิบอยให้แม่ก่อน
ครับครับผม ครับผม
โอเค นี่นะคะ จะเป็นรถตู้ที่แม่สุภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้สั่งน้ำแดงเฮลิบอยให้กับคุณแม่อยู่นะครับ
แม่นเพราะว่า เพราะว่ามันอันนี้เด้มันอัน มีแต่ ยาสมุนไพรพวกผักพวกหยังมันก็หอม
นี่กำลัง ลงมือทำกันนะครับทุกคน เจกรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
ปล่อยเจ้าของจะมามาถ่าย
อ้าว คุณแม่ถ่ายด้วยวันนี้
อืม
ถ่ายหลายๆช่องเลยเนาะ
ใช่ใช่ก็คือนานๆทีจะได้เห็นคลิปลงทำอาหาร
ใช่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 
นี่ฮะ สดๆ
ไง
ส่วนมากเพิ่นสิทำอาหารนั่นเฮ็ดเป็นเองเฮ็ดเอาเองล่ะเพิ่น
นี่ ทำเองเลยจ้า
วันนี้วันนี้ป๋าก็มาลงมือด้วย
อืมช่วยกันค่ะ
ว่าป๋าก็ปกติก็ชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ใช่ ร่วมร่วมด้วยช่วยกัน เครื่องมือช่วย
จับมือช่วยกัน จะได้เสร็จเร็วๆ จะได้กินแล้วก็ทำงาน
ได้
อ่า สด
เดี๋ยวรอดูที่ว่าต้มอันนี้ให้มันสุกแล้วก็เราจะมาปรุงเครื่องมันจะอร่อยมันจะหอมอุ่นหอมไปหอดในจอ
ๆอืม แค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย
<laughs> ขนาดนี้ยังหอมแล้วมัน
เออ
โอ้ย
น้ำน้ำลายแตกสวดๆละ
ขนาดยังไม่ได้ปรุงนี่หอมแล้ว
หอมแล้ว
ก็ปรุงโอ้แตกอีก ใส่ผักติ้วด้วยนะคะ
ผักติ้วเพิ่นก็ใส่ใส่เพิ่นสิมาพวกผักใส่ก็มี
อันนี้ ผักอะไรนะผักอะไรแม่ผักติ้ว
ติ้วค่ะติ้วมันจะออกเปรี้ยวๆค่ะ
มีสมุนไพรเพิ่นมักพวกตับ
เปรี้ยว
แม่ถุงบักแข้งมาไหมแม่อยู่ไส
พวกผักพวกของลาวๆ
แม่เอามุมนั่นมาแม่
เคยเคยชิมอาหารคุณแม่อยู่แล้วใช่ไหม
กินกับเพิ่นประจำ เพราะว่าแซ่บแม่นอร่อยดีเพิ่นทำอร่อยดีเขาไปทำแบบของเป็น
เป็นไง
ของพวกอีสานลา ลาว ๆ ของเรา เราอย่างเงี้ย เพราะว่าใส่อืม
ก็ได้ชิม
ใส่บักแข้งแหน่
ชิมฝีมือแม่แม่นี่นะ
อืม
ไม่ใช่ที่
แล้วก็ซุปบักเขือเพิ่นก็มัก แล้วก็ซุปหน่อไม้จั่งซี้ พวกที่ว่าของแปลก ๆ จั่งซี้เพิ่นมักของอีเออ
อาหารลาวๆ
ของอีสาน
แม่ชอบอาหารลาว
คืออยากจะกินมานานแล้วอ่ะที่
เพิ่นลงมา
ๆเออเดี๋ยวค่อยชิม
บ่
ที่แม่ลงคลิปนะที่ผมชอบดูแม่คือแม่ชอบทำอาหาร
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เพิ่นลง อั่น มากรุงเทพเพิ่นก็บ่กินดอกของไทยเพิ่นกิน
เดี๋ยวตอนนี้ จะได้ชิมจริง
อีสานคือเก่า
คือวันนี้
ๆ วันนี้มาชิมจริงๆเลย
วันนี้มาทำหน้าที่ได้ไม่กี่วันวันนี้แม่ก็ลงมือทำอาหารให้กินได้แล้ว
เอ อ มาชิมเลยมาชิมเลยจ้า
น้ำตาสิไหลคุณทุกคน
ไม่ว่านะ มาชิมเลย
ทำ ทำแล้วก่อนค่ะ
เลย
แล้วค่อยมาชิมเบิ่งค่ะ
อ่า
เนาะคุณแม่รู้จักผมแล้วเนาะเมื่อวานรู้จักแล้ว
ใช่ใช่ช่องอะไรนะ
เอ่อดูแลเพจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ๋อ เพจอุ๋งอิ๋ง
เพจจริงเพจเดียวแล้วก็ช่องดีเลิศประเสริฐศรีครับเป็นช่องส่วนตัว
อ๋อ
แต่แต่จะดูแลให้น้องทำคลิปให้น้องทำอะไรให้น้องครับ
โอเคค่ะ
อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างว้าวอันนี้อันนี้แค่เครื่องปรุงนะเนี่ยใช่ไหมเครื่องปรุงโอ้เครื่องปรุงยังหนาแซ่บอันนี้บวบเนาะ
จ้ะ
บวบป๋าจัดการเองเลยป๋าบอกรูป
มาแม่ก็เป็นช่วยกันช่วย
ป๋าก็เชื้อไม่ทิ้งแถวเนาะ
ใช่ใช่
แม่ทำอาหารเก่ง
เออลูกชายแม่ทำเป็นทุกอย่างทำเป็นทุกคนนั่นแหละ
ลูกก็ต้อง แล้วบอสโจทำเป็นไหม
ทำเป็น
เหรอ
โจเขาทำเป็นหมดแหละ แต่ว่าเขาเขาไม่มีเวลายังไม่เห็นเกลือเลย
เออ
ไม่เห็นเกลือ อยู่ในบักแข้งมันเกลือหรืออะไรเนี่ยในถุงบักแข้งนั่นเกลือเลือผงชูรส
ใส่เกียร์ลงไปใส่เกียร์
ตอนนี้กำลังต้มนะจ๊ะ ต้มหน่อไม้ให้มันสุกก่อนค่อยแกง ถ้าไม่
เดี๋ยวน้ำน้ำให้ลูกบอยสั่งมาแล้วนะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
ค่ะโอเคค่ะ
สั่งมาแล้ว
คุณแม่อยากกินเฮโรบอยหวานหวานหวานนิดนึง เย็นเย็น
กระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยมันเป็นน้ำยาด้วยเด็ก
แม่
น้องเบียร์เอาอะไร
ซื้อน้ำเหรอลูกขายเอาเลยจ้า
ซื้อน้ำค่ะ ขายเอา
จัดการเลยจ้า
ขายเอาเลยจ้าวะสัน
<laughs>
ขายเอาเลยจ้า
ขายเอาเลยจ้า
ได้ค่ะ
หิ้วมันก็
แต่ถุงอยู่ได้สองได้สองถุง
มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนใน
แม่สุภาพก็ใส่น้ำย่านางไปแล้วนะคร
ตอันนี้คั่วสุกแล้วค่ะ
บ คั่วสุกแล้ว
คั่วคั่วหน่อไม้สดนะสุกแล้วแล้วก็ใส่ น้ำยะนางไปเลย
แล้วแล้วก็ต้มให้มันเดือดก่อนใช่ไหม
ใช่ให้มันเดือดแล้วแม่ก็จะปรุงค่ะตอนนี้แหละจะหอมแหละตอนนี้แหละ
ใช่
ถ้าปรุงแล้วจะหอมโหยหวนน่ากินเลย
ใส่ปลาร้าหน่อยเนาะ
ว่าได้ใส่ปลาร้าใส่แต่ปลาแดก
ไม่ได้ใส่เอาใส่ปลาแดก
เออ
เอา เอาละอันนี้อันนี้ผมถามเป็นความรู้นะปลาร้าปลาแดกมันต่างกันยังไง มันไม่รู้อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปลาร้าปลาแดกเนี่ยเนี่ยที่เขาปรุงเสร็จมาเรียบร้อยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย ปลาแดกปลาร้า
ปลาแดกปลาร้า
ใส่ไปเลยมันถ้าขาดตัวนี้มันจะไม่อร่อย จะไม่นัว
มันจะไม่นัว
ใช่
เดี๋ยวเอาน้ำมัน
ตำบักหุ่งก็เหมือนกันเนี่ย
แล้วก็ต้องผงชูรสด้วย
ฝาฝาเอาก่อน
แป้งนัวขาดไม่ได้แป้งนัว
แป้งนัวขายไม่ได้
ใช่
ผงชูรสก็คือแป้งนัว
ใช่
อ่า
ภาษาภาษาแม่เรียกก็
ภาษาแม่ด้วย
แป้งนัว อร่อยจ้ะ เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ
รอดูรอดู
รอดูแล้วก็รอสี อ่านี่เราก็จะใส่เอาเอาพริกมาหนู พริกมาใส่เลยจ้า
นี่พริกครับ
เอาใส่เลย เป็นตะตกไหมเนี่ยเป็นตะตกตุ้มต้ามลงตรงนั้นไหมเนี่ย
ใส่ ใส่กระทะนะครับไม่ใช่ใส่เลยนะครับ
ไม่ไม่ไม่
ใส่ไว้ลง
อันนี้คือพริกที่โขลกกับไอ้ไอ้นั้นอ่ะเอาเอาคนคนเร็วๆคนเร็ว
เออ
เดี๋ยวมันจะ มันเป็นก้อนเพราะว่าเขาตำข้าวเบือใส่ด้วยกัน ใส่ข้าวเบือด้วยนะ
อ๋อ ทำไมถึงใส่ข้าวเบื่อ
มันจะเป็นอ้วนรั่ว
อุรั่วอุ
<laughs>
แปลด้วยแม่อ้วนรั่ว
อุรั่ว
อ้วนรั่วมันจะน่ากินไง
ตอนสิบบาท
เขาอันนี้คือวิธีใส่วิธีตำพริกอ่ะก็คือหนึ่งใส่พริก
ใส่หมดเลย
ตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมกระเทียมเขาโขลกใส่กันหมดแล้วนะเนี่ย
อีกน้อย น้ำอย่านั่งเลย
โขลกใส่กันหมดแล้วก็มาใส่ ข้าวเบือข้าวเบือที่เราตำเป็น
อืม
ข้าวสารแช่
อืมอืมอืม
ข้าวสารแช่เขาเรียกข้าวเบือ
ข้าวเบื่อ ข้าวสารแช่
เออ
ข้าวสารคั่วไปแช่หรือ
ไม่คั่วไม่คั่ว
ไม่คั่วด้วย
แช่เป็นข้าวสาร
อ๋อ
แช่
ข้าวดิบๆนี่แหละข้าวสาร
ข้าว
นี่เราก็จะปรุงนะจ๊ะ
อ้วย
นี่นะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับทุกคนนี่
เอาทัพพี ทัพพีใส่ไปประมาณสอง
คุณแม่สุภาพ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้สวยเนาะ
ใส่ไปเลยจ้าสองทัพพีแต่ไม่ถ้าไม่นัวก็ค่อยเพิ่ม อ่าแป้งแป้งแป้งนัว
อุ้ยไอไอ ไอเนี่ยคืออะไรนะที่แม่บอกว่ามันจะอะไรนะ
จะอ้วนรั่ว
ปลาร้า
อูรั่ว
เอารั่ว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  เขาเรียกอ่า
อูรั่วอูรั่ว
ข้าวคั่วจากข้าวคั่ว อันนี้คืออะไรนะเขาเรียก น้ำตาลใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะ นั่น พอเคล็ดลับ
อืม
ไม่ต้องใส่เยอะ
อืม
อันนี้ก็คือ อันนี้เขาเรียก แป้งนัว แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย แป้งนัว
อันนี้ต้องคัดก่อนไหม
ฮะ
อันนี้ต้องคัดก่อนไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย
แม่
อะไรจ ธรรมดาไม่ได้ตำใส่กันเด้แม่สิตำคนละเทียมหน้ามันตำ
โอ้ย น่าอร่อยจัง
นั่นหอมไหมล่ะหอมไหมล่ะหอมไหมล่ะ
คือสิเป็นตาแสบหอมหอมมากเลย
หอมไหมสกอตนะคะ
ไม่รู้
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
โอ้ยวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยวันนี้ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะมีเมนูอื่นๆด้วย อันนี้อะไรแม่
อันนี้เครื่องสำอางสกอต
อ้าว
ครีมครีมรองพื้น
อ๋อ
มีขายด้วยแล้วก็มีแป้งด้วย
เอาแม่ขายทุกอย่างนะเนี่ย
เนี่ยขายถุงน่องก็ขาย
โอ้ยตายเนอะรถนี่คันนี้หลายอย่างจริง
กระดาษเปียกก็มี
แม่เอาน้ำยาน้ำ
ๆเฮ้ย
ใส่นิดนึง
อู้ได้อะไรกินอ่ะ
แป้งแป้ง
เอ้ย
เอาน้ำ
ตายตายแม่เอาทุกอย่างเลย โอ้อันนี้อะไร อ๋อรักแร้
เอาน้ำน้ำเย็น
มีทุกอย่างเลยจ้ะ
แม่ป้าเอาน้ำยาน้ำมาใส่
ใส่อีกนิดนึงเนาะ น้ำยานางใส่อีกนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่ามัน มันหม้อเล็ก ใส่อีกนิดนึงแต่ว่าคนแรงไม่ได้นะหนู
เพื่อเพิ่มรสชาติให้ความนัวมันเข้ากัน
ใช่ใช่ใช่
ใส่น้ำยานางนิดนึง
แล้วก็ใส่อันนี้เราจะใส่ผักติ้วนะจ๊ะผักติ้ว
ผักติ้วผักติ้ว
เห็ดทำไมไม่ใส่เห็ด
พอยังแม่
แม่
เห็ดเผาะทำไมยังไม่ใส่
ใส่เห็ดเลยจ้ะใส่เห็ดเผาะเลยทีนี้พอแล้ว
อ่าใส่เห็ดเผาะ
แมงเจ้านี่คนดูดู มันมันอันข้าวเบื่อหลายโพดเนาะ
จ้า
เบื่อหลาย
เห็ดเผาะใส่ยังเห็ดเผาะ
อำนาจใส่ข้าวเบื่อหลายโพด ข่อยบ่ได้เบิ่งน้ำมังหันมันหมอน้อย ใส่เห็ดเผาะเลยจ้า
เตเลยเนาะ
ว้าว
เห็ดเผาะแล้วก็ลูกโดด
เอาลดแล้วลดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำมันนี้ให้
ว้าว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 
เอาเอาแน่ห้องขึ้นแน่
ไฟเวลาป๊อปอย่าขึ้นไฟแห้งเอาให้มันมืดๆเลย เอาขึ้นไฟแห้งมันใหญ่ อย่า
เอาแน่ห้องขึ้นเอาแน่ห้องขึ้น
เอาเอานี่ออก
กินข้าวแล้วมั้ง อ๋อแต่งตัวน่ารัก
เออหมอมันอันนั้น
อืมเดี๋ยวทำน้ำบ่ได้โอเคได้แล้ว
เอาใช่ป่ะ เอาน้ำอะไรสั่งเลย
คนคน
ป๋าเดี๋ยวหนูเลี้ยงพี่ยักษ์
คนให้มันสุกๆแล้วก็ซีมนะจ๊ะ
น้ำเปล่าสอง
แล้วก็ใส่ผัก
แม่เดี๋ยวผมไปตัดต่อภาพแม่กดมือเยี่ยมดิกดมือเยี่ยม
ค่ะ
นี่นี่แม่กดมือเยี่ยม เดี๋ยวจะถ่ายรูป อ่าเดี๋ยวผมจะไปทำปกเรียบร้อย
มีคนออกปลาเผามาให้ต้องหนาเลย
ครับ
มาค่ะ
อันนี้ต้องใส่ผักอีตู ใส่ผักข้าวหวน
ชิมไปแบบชิม
อ๋อท่านไหนชิมกับชิมแม่ป๋าชิม
นู่นให้เราชิมเออ
แม่ชิม
แม่ซีมก่อนนะ
ผมว่าอร่อยแล้วมา
ซีมก่อนนะจ๊ะ อืมแต่ยังไม่นัวเท่าไหร่
อืมเป็นไง
นี่
ยังไม่นัว
ใส่ปลาร้าอีก
อ๋อ
ไม่นัว
บวกมันใส่ใส่อยู่ใส่หน่อยเอาไปใส่เวทอย่างอื่น เอาเกลือมาใส่
ใส่ปลาร้าก็แล้วน้ำปลาไม่มีเกลือ
ไหวมันจะล้นมันจะล้นหม้อแล้วเนี่ย
ใส่หน่อยหนึ่ง หม้อมันหน่อย
หม้อมันน้อย
เดี๋ยว
ถ้าเป็นเตาปิกนิกมันก็จะอันตรายเนาะ เวลามันเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อยากได้หม้อหม้อใหญ่กว่า เนาะ
ไม่มีหรอก
หม้อมีแต่หม้อเล็ก
มันไม่เคยเห็นหม้อใหญ่เนาะ
มันมีเท่านี้แหละ
เอฟซี คนไหนมีหม้อใหญ่ๆนะครับ
เออ
แนะนำแม่สุภาพหน่อย หรือว่า
สงเคราะห์ด้วย
ซื้อมาฝากหน่อยก็ได้นะครับ
สงเคราะห์ด้วย
<laughs>
ใส่ถุงไว้
ผมจะไม่เคยเห็นหม้อไฟฟ้าใหญ่ๆกว่านี้เลย
มันมีใหญ่กว่านี้ใหญ่ก็ใหญ่เลย
ใหญ่ๆเลย
ไม่มีไม่มีกลางกว่านี้
<laughs> ว้าว สวยเลยเนี่ย
ให้หม้อมันเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยใส่ผักนางตู่แล้วก็หมักข้าวม้วน
อันนี้เครื่องครบยังเนี่ย
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว
เหลือแต่ผักนางตู่ใส่ตอนสุดท้ายผักนางตู่กับผักเบ้ามวนเอาใส่อีกวะ
มันหล่นแล้วเอาไว้
มันมันล้น
บ่หมายถึงว่านัวนัวควบนัวมันไม่มีเกลือดิเกลือบ่มีใส่น้ำปลาอีกนิดนึงไหม
พอก่อนเดี๋ยวกลัวมันเย็นโอ้ยไม่มีฝา
ให้มันสุกก่อนค่อยใส่ผักนางตู่เอาผักนางตู่มาใส่เลยจะได้สุกพร้อมกันไง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอันนี้ยังไม่
บวบยังไม่สุก
เละเลย บวบยังไม่ได้โดนน้ำ
เออ
ที่ต้องเอือดิ
ปลาแซ่บปลาแซ่บ
ป๋าชิมเลย
ซีมซีมแบบนี้
มา มาหันหน้ามาหันหน้าเราผมจะถ่ายรูปแล้วเยี่ยม โอเค คือผมมาถ่ายคลิปเนี้ยผมมีความสุขมากเลยนะ ผมผมมองเดาออกว่าผมจะไปตัดต่อแบบไหนอะไรยังไง โอ้ สนุกครับคลิปนี้สนุกและอร่อยด้วยครับ อร่อย
ครัวแม่สุภาพไม่ต้องห่วงนะ
มีไอเดียเยอะเลยตอนนี้ผม
ไม่
ว่าจะทำคลิปแบบไหนอะไรยังไง
ถ้าใครทำไม่เป็นก็มาดูแล้วก็กดคลิปย้อนหลังด้วย
ใช่ใช่
กดดูคลิปย้อนหลังว่าเออคุณแม่สุภาพทำอะไรทำแบบไหนเอาอะไรใส่มั่งใส่ก่อนหรือใส่หลัง
อ่อนอ่อนเนี่ย
เออ
จะได้ดูจะได้มีความรู้มั่ง
อ่าใช่
บางคนบางคนเนี่ยเขาทำกินเขาไม่เคยทำเขาไม่เคยทำกินเองเขาไปซื้อที่ตลาดมาพอเข้ามาดูครัวลำเพลินเขาเห็นครัวแม่ทำแล้วเขาไปกดดูย้อนหลังเขาทำเป็นเลย
อืม
เขาเม้นมาเขาบอกว่าเขาทำเป็นเพราะครัวลำเพลิน
อืม
เช่นทำไอ้เนี่ยแกงหลายๆแกงทั่วไปแอวอ่อมแล้วก็ซุปเป็นพวกซุปหน่อไม้ซุปมะเขือซุปอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
แล้วก็แกงอ่อมแล้วก็ทำน้ำยาข้าวปุ้น
อืม
เขาทำ
ใส่รถเดียว
เขาดูคลิปย้อนหลังเขาจะรู้เลยว่า
ปิดท้ายด้วยผัก
ผักอีตู
ผักอีตู
ผักสะอม
ผักชะอม
ผักเบามวน
ว้าว ล้น
<laughs>
ค่อย
เดี๋ยวมันก็ยุบลง
ตามมาไหม
เดี๋ยวก็ยุบลงเดี๋ยว
ตา
กลัวไม่ถูกใจป๋าอำนาจป๋า
ก็ยุบ
ไม่มันจะ
ทำเองเลย
มันจะเลยหม้อ
เดี๋ยวมันยุบลงเอง
<laughs> อ่าเดี๋ยวดูมุมไกลกันบ้าง
เดี๋ยวมันเดือดเดือดให้ให้ผักอันนี้สุกก่อนให้มะบวบสุกก่อนมะบวบสุกแล้วมันก็โอเค
นี่นะ นี่นะครับทุกคน
โอ้ยใส่มะเขืออะไร
สดๆหลังห้านเลยนะครับ โอ้โห
พอมันมันเหนียวแห้งมันใส่น้ำเกลือเป็นรับ
เสร็จแล้ว
อันนี้คือเขาเรียก แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
อ่า
นะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะสูตรครัวลำเพลิน
แม่สุภาพ
แม่สุภาพ
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำมะเจาะ เอาเอาซ้อนหน่อยมาให้เราซิมแน่ให้เราซิมรสชาติ
อ่ะให้ไปชิม
เอาช้อนเล็กๆอ่ะช้อนพลาสติกอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในห้อยๆมีไหม ห้อยเนี่ย นี่ไง เอาเอาให้เราตักสิ เอาคุณอะไรนะ
ออสออสครับ
เอาแม่จะให้
เขาจะเรียกว่าดีเลิศประเสริฐศรีเรียกแม่เรียกออสดีกว่า
เป่าไม่ไม่ให้ให้ชิมน้ำมันอ่ะ
เอาน้ำ
จะรู้จักรสชาติไงเป่าเป่าให้มันเย็นก่อน
นี่นะฮะ
คือตักน้อยแท้ตักเยอะๆกว่านั้นเนี้ย
โอ้ยได้ครับได้
อยู่พอดี
เออตักเยอะๆแล้ว
คือแม่อยากให้ชิมน้ำก่อน
ใช่มันจะได้รู้รสชาติไง
นี่
เป่าเป่าให้มันเย็นๆก่อน
พอเลย อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วอ่ะเห็ดเผาะหนึ่งลูก
เป่าให้มัน
แต่ปลามันจืดหน่อยนึง
เป่าให้มันเย็นๆเราจะได้รู้ว่าความอร่อยอร่อย มันนัวไม่นัว
ดับไฟเลย
เป่าเย็นๆเป่าเย็นๆ
นี่นะครับทุกคน
ให้แม่ชิมเลย
ซีมครัวลำเพลินเพราะว่าซีมครัวลำเพลินไป ซีมแกงหน่อไม้ โอ้เอาไปเอาซ้อนหน่อยขอซิม
สำหรับผมนะมันมันอร่อยแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ากินนัวอีกหรือเปล่าแต่ผมอร่อยแล้วอ่ะ
คุณแม่จะนัวกว่าเก่า
ใช่
แม่น้ำปลาได้รส
คือถ้ามันยังไม่นัวอะสำหรับแม่ใช่ไหม
แม่ต้องน้ำปลา
ยังไม่นัวแต่สำหรับผมอร่อยมากทุกคน
อร่อย อร่อยพอดีแล้ว
อร่อย อร่อยแบบ
เดี๋ยวคุณแม่จะเพิ่มอีกก็ได้ถ้าแม่แม่ไม่นัว
ใช่ แต่ถ้ามันตั้งนานๆมันก็จะนัวเอง
อืม
เนาะแต่มันอร่อยแล้ว
จะกลม มันจะมีรสชาติกลมกล่อม
ปิดไฟนะปิดไฟนะ
อืม
พอละมันจะเปื่อยมัน
อร่อยมากครับคุณแม่วันนี้ขอบคุณคุณแม่สุภาพมากเลยนะครับ วันนี้ดีเลิศประเสริฐศรีได้มาทำคลิป
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคงจะมีเรื่อยๆนะครับ ทุกคน
ค่ะต่อไปนี้อาจจะมี
นี่นะครับ
วันเว้นวันหรือว่าทุกวันก็ได้
แม่คะว่าเอาเกลือใส่อีกว่ามันจาง
เออมันจางนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่แต่มันจางนิดนึง อ่ะผมขออีกคำหนึ่งครับ มันอร่อยมาก
อร่อยมาก กินไหมล่ะเดี๋ยวตักให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับ
เออเดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวอยู่ผมอยู่เต็นท์วัดโจ
เดี๋ยวไปเอาถ้วยถ้วยมาตักให้เด้อ
นี่นะฮะ
ส่งส่งอันนี้จะน้อยไปเดี๋ยวเติมอันนี้จะน้อย
เวลี่กูดขอบคุณมากครับ
เอาส่งให้มันของเขาขอบคุณค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยครับแม่บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ